ALLSTAR พากย์มังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
ทำได้แล้วจีฮาน ฉันทำได้แล้ว ก็แน่ล่ะ ไหนดูไอเทมสิ แค่นี้เองเหรอ น่าเศร้าแฮะ อ่ะ นี่1 ล้านวอน ว้าว นี่มันเงินจริงงั้นเหรอ คิดว่าไงล่ะ ฉันเคยฝากมันเข้าธนาคาร และมันก็ไม่มีปัญหา เพราะงั้นสบายใจได้ แล้วนายเอามาให้ฉันทำไม เพราะเธอฆ่ามันได้ไงล่ะ โดยที่ฉันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เอาล่ะ ตอนนี้บอสก็โดนกำจัดแล้ว เธอทำอะไรน่ะ ฉันนึกว่ามันกำลังจะเกิดใหม่ หา หลังจากปราบบอส ฉันก็กดปุ่มออกจากที่นี่ ผมต้องทำให้แน่ใจว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด รับสิ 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 รับสักทีสิ รับโทรศัพท์สิ ฮัลโหล ขอบคุณพระเจ้า รักพระองค์จัง อันจีฮาน ใช่ใช่ นี่ฉันเอง เธอบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ก็สบายดี ก็ดีแล้ว ฉันเป็นห่วงนิดหน่อยน่ะ ขอบคุณนะที่เป็นห่วงฉัน ฉันเพิ่งตื่นขึ้นมาในห้องนอนเมื่อกี้นี่เอง แล้วความจำก็ไหลเข้ามา ฉันกำลังล้มตัวนอน แล้วพอฉันลืมตา ฉันก็อยู่ที่นั่นแล้ว งั้นเหรอ เอาเถอะ ดีแล้วล่ะที่เธอปลอดภัย นี่ จีฮาน ว่าไง มาหาฉันที่บ้านได้ไหม ฉันกลัว หา แต่เธออยู่บ้านกับพ่อแม่นี่ นั่นสินะ ใช่ แล้วเธอก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะ จริงเหรอ ถ้าอาจารย์โลลิอยู่ก็ดีสิ ผมจะได้ถามว่าผมควรทำอะไร อย่ากังวลไปเลย อย่าเครียดล่ะ ได้ แล้วก็เธอเลเวลเพิ่มขึ้นมา2เลเวลแล้ว เธอน่าจะรับมือมันเองได้แล้วล่ะ เฮ้ย ก็ไม่รู้สินะ แล้วพรุ่งนี้นายว่างหรือเปล่า แน่นอน งั้นเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ ได้ วันนี้ขอบคุณนะจีฮาน ฝันดีนะ ฝันดีฝันดี ยังไงก็เจอกันบนรถเมล์อยู่แล้วล่ะนะ ผมมีความรู้สึกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น ฉันต้องกลับเข้าไป ตรงนี้เป็นห้องสุดท้ายของชั้น 5 แล้ว งั้นต่อไปก็ชั้น 6 สินะ งั้นมอนสเตอร์เลเวล 60 ก็น่าจะโผล่มาสินะ ผมกลับมาเข้าเขาวงกตแล้วใช้เวลาทั้งคืนเพื่อเพิ่มเลเวล อาชีพ The Gamer เลเวล 38 ดันเจี้ยนนี้ทำให้ผมเพิ่มเลเวลได้เร็วจริงๆ ผมหวังว่ามันจะพอที่จะทำให้ผมเลเวล 50 ได้แล้วนะ เอาละไปดูดีกว่า ฮะ ที่นี่มัน อะไรกันเนี่ย ถึงดันเจี้ยนมันไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามหลักความจริงก็เถอะ แต่ทำไมต้องเป็นลาวาด้วยล่ะ ฉันคงจะสุกแน่ๆ ถ้าตกลงไป เกลียดพื้นที่แบบนี้จริงๆ ผมคิดว่าผมรู้นะว่าไอ้นั่นมันคืออะไร IMP สินะ IMP คือปีศาจไฟขนาดเล็ก แน่นอนว่ามันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก ผมคิดว่ามันคงเป็นแค่ลูกกระจอก ผมแค่ต้องระวังการโจมตีด้วยไฟเท่านั้นเอง ปกติก็คงประมาณนั้นละมั้ง จากที่เห็นแล้วข้อมูลน่าจะถูกต้องนะ เพราะเลเวลเลยทำให้ชาร์จเร็วสินะ แต่ก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก สอนเวท ง่ายจริงๆแฮะ ไม่ป้องกันเลยสักนิด หรือเพราะว่านี่ยังแค่ชั้น 6เฮ้ย รู้สึกเสียเวลาชะมัดเลย อย่างน้อยไอเทมก็ดีละนะ ว้าว โกเลมไฟนี่นา ไม่สิ มันน่าจะเป็นลาวาโกเลม โกเลมไฟเลเวล 60 ถึงเลเวลมันจะเยอะ แต่ทำไมดูไม่ค่อยอันตรายเลยแฮะ ถึงเลเวลฉันจะน้อยกว่า แต่พลังโจมตีไม่นะเฟ้ย บิน ดูเหมือนมันจะโจมตีได้เฉพาะระยะใกล้นะ น่าผิดหวังจริงๆ สอนเวทไร้ขีดจำกัด